สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับสู่ช่อง Owl Wanderer กับอัญญานะครับ แล้วเรากำลังกลับกันมาอยู่ในช่วงไหนดูดี นะครับผมไหนดูดีคลิปนี้ก็กลับมา reaction กันอีกครั้งนะครับผมกับคอนเทนต์ของศิลปินฝั่ง K-POP นั่นเองนะครับผมกับน้องๆวงนี้เลยวง TREASURE นั่นเองนะครับผมก็กลับมา reaction TREASURE กันอีกครั้งนะครับผมหลังจากห่างหายไปสักพักหนึ่งแล้วนะครับผมกับคอนเทนต์ Reall TREASURE นะครับผมก็อันนี้เดี๋ยวเราจะมา reaction EP 6 กันถ้าใครติดตาม TREASURE เนาะหรือว่าเป็นทูเมย์จะทราบนะว่าคอนเทนต์ของ Reall TREASURE EP 6 คืออะไรนะครับผมก็คือเป็นเบื้องหลังของที่น้องๆมาคอนเสิร์ตของ REBOOT ที่เมืองไทย 4 วันนั่นเองนะครับผมก็อยากดูมากๆแหละเบื้องหลังนี้นะครับผมอ๋อแล้วก็บอกไว้นิดนึงว่าอ้าวแล้ว EP 5 หายไปไหนนะครับผมก็ต้องบอกไว้นิดนึงว่าคือ EP 5 ตอนที่เขาปล่อยออกมานะครับผมก็ตอนอ่านกำลังจะทำอัด reaction แล้วล่ะตอนนั้นเนาะแต่ว่ามันมีประกาศข่าวออกมานะเรื่องคุณพ่อของน้องจองวานอะไรเงี้ยก็เลยแบบอ่ะงั้นเลื่อนไปก่อนละกันอะไรเงี้ยก็เลยแบบไม่ได้ reaction EP นั้นแล้วสุดท้ายก็คืออันก็เลยบอกว่าด้วยความที่มันทิ้งช่วงมาสักพักแล้วนะครับผมมันก็เลยดู EP นั้นไปแล้วนะครับผมก็ recap สั้นๆ ก็คือที่น้องจีฮุนเนาะไปเป็นคนถือกล้องนะครับผมเป็นเบื้องหลังของคอน REBOOT ที่ฮ่องกงนั่นเองนะครับผมที่มี leader ไปกันก่อน 2 คนเนาะมีจีฮุนกับพี่ซอกนะครับผมแล้วก็ จีฮุนพาไปเที่ยวนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยไปตามเช็คอินทำที่ต่างๆที่ฮ่องกงนะครับผมแล้วก็ รวมไปถึงบรรยากาศในคอนของที่ฮ่องกงด้วยนะครับ1วันนั่นเองนะครับผมแล้วก็ส่งต่อกล้องไปให้ member คนถัดไปนั่นเองนะครับผมก็เห็นจากตอนท้ายของ EP ที่5นะครับผมก็เห็นเป็นภาพโมเสกนิดนึงแต่เดาออกแหละนะครับผมว่าคือใครก็คือน่าจะเป็นน้องจองอูนะครับผมก็ยังไงเดี๋ยวเราไป ดูกันต่อที่ EP ที่ 6 ที่น้องๆมาเมืองไทยกันนะครับผมว่า เบื้องหลังจะเป็นยังไง แล้วก็ คนที่ถือกล้องซึ่งก็น่าจะเป็นจองอูเนาะพาไปเที่ยวอะไรยังไงที่ไหนกันบ้างเพราะอยากดูมากๆแหละนะครับผมจริงๆก็แอบเห็นคอนเทนต์มาบ้างนิดๆหน่อยๆแบบใน X ในอะไรสั้นๆแล้วแหละเพราะว่าแบบคืออ่านทิ้งช่วงไว้วัน2วันแล้วเนอะกว่าจะได้มาอัดนะครับผมก็เลยแอบเห็นบ้างแล้วครับผมว่ามีน้องๆไปทำกิจกรรมเนาะแต่ว่าก็ยังไม่ได้ดูรายละเอียดหรือคลิปยาวๆเต็มๆอะไรเงี้ยนะก็ยังไงเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยดีกว่าเนาะแต่ว่าเดี๋ยวก่อนจะไปดูกันไงฝากกดพูดช่วยกดไลค์ กด Subscribe และฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้อ่านด้วยนะครับก็ยังไงเดี๋ยวเราไปดูคอนเทนต์ Reall TREASURE ใน EP ที่ 6 กันนะครับผมที่เป็นเบื้องหลังที่น้องๆมาประเทศไทยกับคอนเสิร์ต REBOOT นะครับผมก็ไปดูกันเลย เอาละนะครับผมก็ยังไงเดี๋ยวเราไปเริ่มดูคอนเทนต์ Reall TREASURE EP 6 in Bangkok กันนะครับผมก็อันนี้อ่านแปลจากตัวชื่อคลิปนะครับผมที่มันเป็นภาษาเกาหลีหมดเลยนะครับผมก็คือ in แล้วก็ Bangkok นั่นแหละนะครับผมแล้วก็ในอี paragraph หลังนะครับผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันพอเอาไปแปลใน Google ที่เป็นจากเกาหลีเป็นไทยเนาะผมว่าเหมือนทัวร์กรุงเทพปังไม่ไหว <laughs> มันแปลออกมาอย่างนี้เป็นไม่ปังไม่ไหวเป็นแบบคาราโอเกะด้วยนะเพิ่งเห็นเออน่ารักดีนะครับผมก็ยังไงเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยนะคะ อ่า
카메라를 줄 예정인데요.
<laughs> ไปรุ้นกันใช่จองอูจริงไหม
혹시
อ่า
아, 박정우요?
จองอูนั่น ไงเห็นไหม
정우성 씨가 있어가지고
เดาไม่ผิด
그래서 제가 홍콩에서 선물을 사왔어요. Address Fancy Carnival Road.
<laughs>
누가 봐도 아니죠. 아니야. 짜자잔 짜자잔 쿠키! 그렇죠. 조작법 바로 아셨고요. 추억을 담아줄 카메라인 거죠, 어떻게 보면.
야, 못해요. 절대 못해요. 정한이 한국 한번
อันนี้คือแบบว่า ตัดเร็วๆให้ดูใช่ไหม
캠 이름을 지어야 돼, 일단.
정캠.
쩡캠.
정캠.
오늘 이제
จองแคมเขา ต้องตั้งชื่อด้วย
1시간 있으면 방콕으로 가잖아요. 바로 시작합시다. 잘 부탁드리겠습니다.
네, 정캠 화이팅.
<laughs> เริ่มที่อินชอน นางกาซีเหรอ
BANGKOK.
<laughs> สนุกกับการถ่ายกล้องอะไรอย่างงี้ป่ะ ถึงแล้ว BANGKOK โห ภาพ insert สวยอยู่นะอย่างกับการท่องเที่ยว
이대로 가기엔 또 아쉬우니까 또 놀면 또 좋으니까.
แก่งมากแน่ ตลาดนัดเหรอ พารา เดียม
재혁이 형 저런 거 이런 거 주면 좋아하겠지 또.
어? 재혁이 형 하나 사실까?
사줘야 될 것 같아.
안녕하세요.
<laughs>
사니까 재혁이 형 어때 이거?
아니, 재혁이 형 내가 봤을 때 이쪽이야.
BANGKOK ซิตี้เหรอ
오히려 이런 거 좋아해.
I love Bangkok
오히려.
근데 나는 이건 좀 갖고 싶은데 이 색깔. 정한이 이거 어때? 좋죠, 좋죠. 귀엽잖아 이거. 귀엽네요.
흥정을 해야 된대요.
흥정이 뭐야?
Discount.
Discount.
혹시 계산.
ต่อราคา
네.
2, 3, 400.
3, 3, 3, 3, 3.
Hotel 100 hotel.
어, 오케이. 오케이.
Thank you.
Thank you. Thank you.
ขอบคุณครับ
못하겠다. 못해요. 절대 못해요.
ตัวละร้อยก็ถูกแล้วลูก
필요해? 야, 모자도 있네.
오, 여기서 코끼리 바지?
กางเกงช้าง
코끼리 바지. 야, 여기네.
여기 있네요. 코끼리 바지.
찐이네.
อ่านไม่ค่อยทันเหมือนกันนะว่าไปคือไม่ได้แบบดูคอนเทนต์ที่มีซับนานแล้ว
뭐 초록색 예. 정한이 반바지 필요하다 했잖아. 아, 괜찮아.
มาใส่สบายนะลูก
셔츠 뭐 괜찮습니다.
아, 그러면 300. 200?
ก็ต่อราคากันโหดเกินลูก
안 돼. 안 돼. 안 돼.
Sorry.
까비? 까비 까비. 감사합니다.
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
หนูก็เล่นต่อซะโหดเกิน
동환아 이거 근데
정아 이거 괜찮아? 이거 안 사줘도 돼?
เพื่อเด็กเหรอ
야, 근데 숨이 잘 안 쉬어진다.
ร้อนเอ็นดูลูก
비 오는데?
비 온다.
근데 뭐 마시면 안 되냐?
그러니까 좀 뭐 마셔야 될 것 같아요.
비가 또 많이 오는 관계로 일단 마트를 빨리 들어가가지고.
아, 형.
비 그 정도로 맞기 싫어? 아니 또 근데 태국에서 언제 비 맞아보겠어요, 그죠?
아, 그쵸.
시원하네요.
บิ๊กซี
시원하니까 좋다. 그래도
เอ็นดูคือแบบว่า
마트를 한번 와보겠어요.
เที่ยวแบบ
확연히 다른 분위기네요.
ซูเปอร์สโตร์แห่งใหญ่
그러니까 진짜 많다. 정우 씨.
카트를
อันนี้สาขาไหนเอ่ย
애기가. 야.
이렇게 하면 보이잖아.
ระวังกล้องร่วง
일단 여기 와서 꼭 사야 될 게 혹시 있을까요?
이게
맛 죽인디야.
아, 벤또 벤또. 이거 살까요?
사요.
ดังอยู่นะเบนโตะนะ
또 사준대.
음료 좀 사면 안 되냐? 음료를 찾으러 가보자. 음료는 무조건 이런 데거든?
이게 그거 아니야? 말린 망고?
말린 딸기도 있어.
แล้วคือแบบว่า
망고 이거?
ของดอยคำ
하다 뭔가.
아이스크림 부어서 먹고 있는데?
แล้วคือแบบ
먹고 먹어야지. 메로나도 있고.
แบบว่าของแบบไอดอลคนอื่นไม่รู้เขาเที่ยวที่ไหนนะแต่แบบ
가볼래? 가볼까?
ไอดอล TREASURE เที่ยวบิ๊กซี <laughs> ทุเรียน
그래서 여기 안에 두 개 있어.
난 세 개. 오. 한번 먹어볼까? 나 캔두리 한번 먹어보고 싶긴 한데.
먹어보고 싶다고?
한번 먹었잖아 옛날에. 아니 그거는 그 과자 같은 거였어.
아, 사 그럼.
두리안 맛. 그래, 근데 생긴 것부터 약간.
จ่ายเงิน
네? 멤버십 없어요.
No membership.
อ่า
네, 카드. 아, 이쪽에서 해요?
ขอบคุณครับ. 두리안 좀 꺼내면 안 되냐?
<laughs>
그 정도인가?
지금 먹어볼게. 여기서 까면 안 될 수도 있어.
나가서 해, 나가서.
อ๋อบิ๊กซีราชดำริตรงข้ามเซ็นทรัลเวิลด์
두리안 먹어, 두리안. 아, 진짜 먹는다고? 환상의 맛이네.
와, 진짜 얘는 겁이 없다. 참외? 멜론이 낫다, 멜론.
아, 근데 이게 조그만 거 있으니까 조금만 먹어볼게요.
คือคนชอบก็ชอบไปเลยแหละทุเรียนคนไม่ชอบก็คือไม่ไหว
나 입 어때?
어,
เอ็นดู
그대로 가져왔어.
ให้พิสูจน์กลิ่นด้วย คืออยากอ่านก็ไม่กินคืออ่านก็ไม่ชอบทุเรียนเหมือนกัน
참외?
แต่แบบ texture มันโอเคนะทุเรียนแต่ที่มันไม่ไหวคือกินไง
멜론. 참외. 두리안. No 멜론.
참외.
참외.
เหมือนในรายการหรือคอนเทนต์อะไรสักอย่างที่ตอนนั้นจองวานเคยกินแล้วแบบน้องไม่ชอบเนาะแต่พอมากินตอนนี้น้องชอบนะจองวาน
참외? 참외라니까.
เหมือนแกจะรู้หมอ
한번 불러봐라.
버스킹 할까?
비 온다.
야, 좋다.
โอ้ หูเคลือบทองนี่คือลองเล่นๆนะเนี่ย คือน้องเดินกันชิลมาก
괜찮은데?
잘 늘어나. 엄청 잘 늘어나 이거.
진짜 미쳤다 이거.
อะไรลองกางเกงอะเหรอ ใช่ไหม จริงด้วย
짜잔. 야.
<laughs> สามคนสามลายนะ
편안히. 이제 정우의 먹방.
รู้เลยยี่ห้ออะไร
근데 약간 저는 야시장을 그렇게 생각했거든요. 음식거리 있잖아요. 약간 그렇게 생각했는데
디저트 생각보다 이쁜 거 많았어.
일단 난 두리안 먹어본 게 그거였어.
그러니까.
내가 아까 또 산 게 이 벤또라는 게 있어요. 벤또. Sweet and spicy라고 써있어요.
달달하면서도 맵다.
เบนโตะในเกาหลีคือดังเนาะ
아, 몇 번을 말해. 야, 근데 시간이 너무 많이 늦었는데, 친구야?
เผ็ดกันไหมนะลูก
또 내일 공연 화이팅 해야 되니까.
자자?
안녕. 잘 자있어.
<laughs>
고생했슈.
หมดวันแล้ว ภาพอินเสิร์ตเขาสวยนะว่าไป วันคอนเหรอ ไปที่ฮอล
공연 첫날 리허설 가는 길인데 저희가 핸드마이크를 이제 쓰잖아요. 그것도 아까 포인트가 될 것 같고 동시통역이 또 돼요. 그래가지고 좀 저희가 언어를 조금 자유롭게 해서 전달을 드릴 수 있을 것 같고.
เอ็นดูกับการใช้ส ติกเกอร์ปิดหน้าข้าง หลัง
혹시 어떤? <laughs> 아, 킹콩!
<laughs> คิงคองคิงคอง
그래도 이런 데서 4일이나 할 수 있다니 대박이다.
อิมแพคอิมแพค
무대 뒤를 볼 수 있는 순간이 많이 없잖아요.
ปอมอัพปอมอัพ เห็นแล้วคิดถึงคอนตอนที่ไปดูเลย <laughs> ซ้ำเสร็จแล้ว <laughs> Energy ยังเหลือ Energy เหลือ ด้วยโดยยองเป็นการเหรอ <laughs> อาซีการละคร Impact อันนี้วันไหนเอ่ยไม่รู้เขาถ่ายมาทั้ง4วันป่ะเนาะ จำได้อ่านไม่ได้ไปเขียนนะอันเนี้ย ในคอนแล้ว <laughs>
카메라 된 것만으로 너무 감사한데
อันนี้วันแรกอะพี่ซองของผมยาวอยู่
재밌을 것 같습니다. 랑나쭈쭈.
<laughs> เอ็นดูเดยอง <laughs> รอบแรกรอบแรกเนาะวันแรกพี่ซอกผมยาว เสียดายเนาะคอนนี้ไม่ได้แบบดูเพลงคิงคองนะ ตอนนั้นน้องยังไม่คำหลังจากจบจากคอนที่ไทยไป2 วัน
How was our stage?
<laughs> น่ารักมากเวลาพูดภาษาไทยกันอ่ะ ฟังไม่ไหว <laughs> พี่ซอกคือไฮป์สุด วันแรกจบแล้ว
안녕하세요. 어제 재혁이 형 티셔츠를 사가지고 전날
เสื้อที่ซื้อ I Love BANGKOK อันนั้นใช่ไหม
뭐야? 야시장 갔는데 네. 재혁이 형 좋아할 것 같은 티셔츠가 있어. 아이고. 제가 형 주려고 샀던 건 이거였어요. 아이고야. 입든가 보여주기만 하던가.
<laughs> ฟิตไปหน่อยวะ แต่แบบมีเสื้อข้างในไง
예. 재혁이가 많이 티셔츠 모으잖아, 집안마다. 그러니까. 그래서 우리 힘 받고 <laughs> 내일도 화이팅 해볼까요? 갑자기 마무리 멘트를.
นี่ไงแบบใส่เป็นตัวเดียวก็โอเคอยู่นะ โหตัดไปวันที่4เลยใช่ไหม
공연이 마지막인데 완전 큰 사랑 드리고 열심히 하고 가겠습니다.
마지막까지 열심히 즐겨주십시오.
<laughs> อ๋อที่น้องถักใส่หัวใช่ไหมตอนโชว์เองคอ คือจองอูตักถักทุกวันเลยใช่ไหม
타이는 타이처럼
ไอที่ใส่หัวไทยน่าจะเป็นโดยองใส่ปะใช่ไหม จำได้เพราะวันสุดท้ายอ่านไปวัน2วันสุดท้าย
왜 이렇게 됐냐 이거. 끝났다고?
<laughs> น่ารัก
망했는데?
นี่ไงที่คาดผมไทย
아타이.
태국 에디션인 거잖아.
그치 그치. 완성.
Made by 정우.
도영이 형 주고 오겠습니다.
นี่ไงให้โดยองใส่
아 이거 대박 나겠는데 오늘?
<laughs> น่ารัก เสียงดังมาก
앵콜 제일 재밌는 부분이죠?
นี่ไงโปรเจกต์ที่ขึ้นข้างบน <laughs> กี่วันก็ไม่พอเนาะคอนเสิร์ตน้องๆ
헤어졌다 생각하지 마시고 다음에 또 만납시다. Let's get it.
ใกล้ได้เจอแล้วล่ะ <laughs> ใช่ไหม สุวรรณภูมิแอร์พอร์ต
4일차 BANGKOK 마무리 됐는데요.
เดี๋ยวต้องดูว่าไปส่งต่อให้ใครใช่ไหม
한국에서 값진 경험을 하고 가는 것 같아가지고.
까치키.
네, 깜찍이.
맛있다.
네, 또 너무 많은 힘을 받아가지고
와, 진짜 맛있다.
네,
<laughs>
되게 배운 게 많은.
난 진짜 좋아.
다음 셀프캠 주인은
คือ
그러니까.
ตาฮีเหรอ แจยอกฮารุโตะ
저는 한국으로 가보도록 하겠습니다.
เอาตกลงเป็นของใครคือ <laughs> 3 คนเลยเหรอ
안녕.
จบ อ่ะโอเคจบแล้วนะครับผมก็ยังไงเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันต่อตอนท้ายนิดหนึ่งนะครับ แล้วนะครับผมก็จบแล้วผมกับการ reaction คอนเทนต์ Reall TREASURE EP ที่ 6 นะครับผม in Bangkok นั่นเองก็คือเบื้องหลังที่น้องๆมาจัดคอน REBOOT ที่ประเทศไทยนั่นเองนะครับผมทั้งหมด 4 วันนั่นแหละนะครับผมก็ได้เห็นว่าเป็นไปอย่างที่เราคาดการไว้นะครับผมที่อันบอกไว้ตอนเปิดคลิปนะครับผมว่าเจ้าของกล้องคราวนี้ก็จะเป็นจองอูนั่นเองเป็นจองแคมนะครับผมก็พาแบบ ตั้งแต่ถึงที่ไทยตั้งแต่จริงๆเขาตัดตั้งแต่ตอนอยู่ YG แล้วใช่ไหมที่แบบจีฮุนเอา กล้องใส่กล่องขนมแล้วก็ไปให้จองอูนะครับผมแล้วก็ตัดมาแบบตั้งแต่จองอูขึ้นเครื่องจนมาถึงที่ไทยนะครับผมแล้วก็ได้เห็นแล้วจริงๆคืออันอย่างที่บอกอันแอบเห็นแวบๆแล้วล่ะว่า ใน X อะไรเงี้ย แบบคนพูดถึงอะไรเงี้ยแต่อันยังไม่ได้ดูที่เป็นคลิปวิดีโอเนาะแต่ที่คนมาโพสต์พูดถึงอะไรเงี้ยตอนที่คลิปเขาปล่อยเนาะเพราะว่าอันอัดช้าไปประมาณ2วันนะครับผมก็ คือน้องๆไปเที่ยวเดินเที่ยวกันที่ในไทยนั่นแหละนะครับผมเที่ยวตอนกลางคืนนะครับผมก็จะมี แก๊งมักเน่3คนนะครับผมก็คือมีจองอูที่เป็นคนถือกล้องใช่ไหมมีฮารุโตะแล้วก็จองวานนั่นเองนะครับผมก็ตอนแรกไปเดินตลาดก่อนนะครับผมพาราเดียมใช่ไหม ก็พาราเดียมไม่แน่ใจมันคือตรงประตูน้ำปะใช่ไหมถ้าจะไม่ผิดเนาะก็นั่นแหละนะครับผมมันเป็นตลาดกลางคืนนะครับผมแล้วก็ไปเดินซื้อเสื้อกับกางเกงเสื้อยืดนะครับผมแล้วก็กางเกงช้างนั่นเอง <laughs> มีการแบบต่อราคามีเหมือนการเรียนรู้นะแบบมาซื้อของที่ไทยต้องต่อราคาอะไรเงี้ยนะแต่หนูก็ต่อโหดไปนิดนึงลูก <laughs> นะครับผมแบบเสื้อว่าจาก400หรือ300อะไรอย่างเงี้ยเอาสัก380 350อะไรอย่างงี้ไหมลูก นะครับผมก็เลยแบบไม่ได้ต่อไม่ได้ <laughs> ลดราคานะครับผมแต่ว่าเอาจริงๆมันก็ไม่ได้แพงอยู่แล้วแหละเนาะแล้วก็กางเกงช้างนะครับผม3ตัวตัวละ100เหมือนกันเนาะก็300อะไรอย่างเงี้ย ก็ได้ของไปเสร็จแล้วก็แบบเหมือนฝนตกเนาะตอนที่น้องมาอะไรนะครับผมแล้วก็ เลยไปหลบกันที่ซูเปอร์มาร์เก็ตแห่ง ขนาดใหญ่แห่งหนึ่งแถวนั้นก็คือ Big C นั่นเองคือแบบว่าไม่รู้แบบไอดอลวงอื่นมาไทยเขาไปเที่ยวที่ไหนกันเนาะอาจจะไปเที่ยวแบบพารากอนเซ็นทรัลเวิลด์อะไรอย่างนี้แต่ว่า TREASURE เดิน Big C จ้ะ <laughs> นะครับผมเพราะว่าน้องเน้นของกินนะครับผมก็เลยต้องไปซูเปอร์ที่ใหญ่หน่อยเนาะก็ไปซื้อของมีทั้งเบนโตะใช่ไหมซื้อ เครื่องดื่มเนาะแล้วก็ได้มาอีกหนึ่งอย่างจองวานดูสนใจนะครับผมก็คือทุเรียนนั่นเองนะครับผมจริงๆเหมือนจะมีคอนเทนต์หนึ่งเนาะใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดไม่แน่ใจนานแล้วแหละเนาะสักปี2ปีละที่เป็นคอนเทนต์ให้กินอาหาร ในแต่ละประเทศในแบบโซนเอเชียอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็มันมีอยู่ชิ้นหนึ่งเป็น ขนมที่ทำจากทุเรียนมั้งเนาะใช่ไหมก็ไม่ใช่ทุเรียนสดด้วยจะเป็นขนมทำจากทุเรียนนะแล้วก็จองวานกินเข้าไปคือแบบหน้าน้องคือแบบบ่ได้ <laughs> ตอนนั้นเนาะแต่พอมาคราวนี้น้องชอบนะสรุปแล้วก็คือแบบ เป็นคนที่กินแล้วโอเคน้องบอกเหมือนแคนตาลูปใช่ไหมบอกเหมือนแคนตาลูปที่เกาหลีอะไรเงี้ยเอาจริงๆถ้าถามอ่านมันก็ไม่ได้เหมือนขนาดนั้นแหละแต่ว่าก็ใกล้เคียงมีความเนื้อแน่นๆนิดนึงเนาะแต่อันนี้มันจะดูเป็นครีม ทุเรียนจะดูเป็นครีมกว่าหน่อยแล้วก็แล้วแต่พันธุ์อะไรเงี้ยเนาะก็ คือทุเรียนมันเป็นผลไม้ที่แบบคนชอบก็คือชอบไปเลยไม่ชอบก็คือไม่ชอบไปเลยอะไรเงี้ยเนาะอย่างอันน่ะเป็นคนไม่ชอบทุเรียน <laughs> คือ texture มันอะไรไม่ติดอย่างเดียวคือกลิ่นนั่นเองนะครับผมแต่ว่าน้องๆดูบอกว่า ดู enjoy นะโดยเฉพาะจองวานแต่แบบมีการให้จองอูพิสูจน์กลิ่นจากปากด้วย <laughs> คือแอบสงสารจองอูเลยด้วยความที่เราก็ไม่ชอบทุเรียนเหมือนกันอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็พอจบจากการเดินเที่ยวก็น้องๆก็กลับไปห้องพักนะครับผมแล้วก็ไปลองกางเกงช้างกันน้องๆดู happy นะเอาจริงๆกางเกงช้างมันเป็นกางเกงเป็นผ้าที่ใส่สบายแหละนะครับผมมี หลายลายให้เลือกเนาะก็ไปสามตัว3ลายกันไปเลยนะครับผมไม่ซ้ำกันเนาะแล้วก็ตัดภาพไปที่แบบ งานคอนเสิร์ตที่ Impact นะครับผมแต่เขาไม่ได้แบบเอาภาพมาทุกวันนะเพราะว่าจริงๆคอนเสิร์ตมันมี4วันเหมือนเขาจะตัดภาพมาเป็นวันที่1เนาะแล้วก็เป็นวันสุดท้ายเลยนะครับผมก็คือเบื้องหลังทั้งข้างหลังแล้วก็ เอ็นดูตรงที่แบบจองอูเป็นคนทำจริงๆเรารู้ตั้งแต่ตอนเราไปดูคอนแล้วนะว่าช่วง encore เนาะช่วง encore อ่ะมันจะมี ลวดที่เป็นลวดขนๆนะที่ดัดเป็นรูปนู้นรูปนี้ที่ member เอาไปใส่กันตอน encore ตอนท้ายของคอนเสิร์ตนะครับผมซึ่งก็คือน้องจองอูเป็นคนทำนะครับผมแล้วก็ได้เห็นตอนขั้นตอนการทำที่เขียนคำว่าไทยอ่ะนะครับผมที่เป็นที่คาดผมเนาะอันนั้นเป็นวันสุดท้ายเนาะซึ่งน้องโรยองเป็นคนใส่อ่านก็ได้เห็นกับตาตัวเองแล้วเพราะว่าอ่านไป2วันสุดท้ายพอดีนะครับผมก็ น่ารักดีเป็นอีกหนึ่งคลิปที่น่ารักแล้วก็เป็นน้องจองอูด้วยนะปกติส่วนใหญ่แบบถ้าออกกล้องโดยที่แบบไม่ได้เฉลี่ยเท่ากันอ่ะ จะไม่ค่อยจะได้เป็นน้องจองอูเป็นคนถือกล้องสักเท่าไหร่น้องจะมีความเขินๆอยู่ตามสไตล์จองอูอะไรเงี้ยแต่คราวนี้ก็ดีใจนะที่ได้มาเป็นจองอูนะเพราะว่า อย่างคลิปก่อนๆหน้านี้ที่มาไทยก็จะเป็นหลายๆคนแล้วมีแบบพี่ซอกมี แจยอกมีอะไรเงี้ยที่ไปทำกิจกรรมกันอะไรเงี้ยคราวนี้มาแบบหลักๆเป็นจองอูแล้วก็มีแก๊งมักเน่บวกเข้าไปด้วยอะไรเงี้ยก็คือน่ารักดีนะครับผมแล้วก็ ถ้าเป็นทือเมย์น่าจะทราบข่าวแล้วเนอะว่า เดี๋ยวอีกไม่นานนี้เดือนตุลาต้นเดือนตุลาน้องๆจะมีคอนเสิร์ตที่ไทยอีกหนึ่งคอนเสิร์ตนั่นเองนะครับผมก็เป็น K-pop Master นะครับผมอันนี้จะเป็นคอนเสิร์ตรวมนะครับผมที่มี2ศิลปินก็คือ TREASURE กับวง ATEEZ นั่นเองนะครับผมก็มาจัดที่ เมืองทองอีกครั้งนะครับผมแต่อันนี้ไม่ใช่ที่ Impact เนาะเป็นอีกฝั่งฮอหนึ่งนะครับผมก็ หนึ่งรอบซึ่งกดบัตรจริงๆคือกดวันที่8นับนะวันที่อ่านอัดคลิปอยู่เนี่ย ยังไม่ถึงวันกดบัตรนะครับผมแต่ว่า ถ้าคลิปนี้ถูกปล่อยออกไปบัตรน่าจะกดไปแล้วซึ่งไม่รู้ว่า เป็นยังไงกันบ้างคิดว่ายังไงก็น่าจะหมดแหละด้วยที่ทั้งทือเมย์เองแล้วก็เอทินี่เนาะแฟนคลับของเอทีก็น่าจะแบบ ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับผมในไทยก็คิดว่าบัตรน่าจะโซเอาเร็วอยู่นะครับผมใครกดก็ขอให้โชคดีด้วยละกันเนาะเพราะว่าแต่คราวนี้อ่านรอบนี้อ่านอาจจะไม่ได้ไปนะครับผมก็ยังไงเดี๋ยวรอน้องๆกลับมาอีกทีตอนคอนเดียวอีกครั้งก็น่าจะมีโอกาสได้ไปอีกครั้งนะครับผมยังไงถ้าคือเมย์คนไหนได้ไปก็ ร่วมสนุกกับน้องๆให้เต็มที่ละกันนะครับผมเดี๋ยวก็จะเชียร์อยู่เป็นฝ่ายเชียร์อยู่ข้างหลังนะครับผมก็แล้วไงเดี๋ยวเรากลับมาดูกันต่อนะว่าเดี๋ยว EP ต่อไปนะครับผมที่ไม่แน่ใจว่า เป็นที่ไหนอะไรยังไงนะครับผมอาจจะไม่ได้แล้วน่าจะเป็น REBOOT อีกประเทศถัดจากไทยใช่ไหมอันลืมแล้วว่าเป็นที่ไหนนะครับผม EP หน้าเดี๋ยวเราติดตามละกันแล้วก็ยังไงเดี๋ยวก็จะหยิบกลับมาทำ reaction กันเหมือนเคยนะครับผมยังไงสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันกลับมาเจอกันได้ใหม่ในคลิป reaction คลิปต่อๆไปนะครับผมทั้งคอนเทนต์ที่เป็นของศิลปินฝั่ง K-POP แล้วก็ฝั่ง T-POP ด้วยเช่นกันนะครับผมยังไงสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ